กางเกงยีนมาทำเป็นเชื้อไฟในการเผาแทนถ่านเว้ยรับประกันพ่อไม่ด่ากูแน่นอนเพราะมันอยู่อย่างนี้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ใช่
นี่
มึงไปเอาเกงนี้ไหนมาเนี่ย
อะไรฮะผ้าคีริ้วไง
ผ้าคีริ้วไง
ให้อยู่ในห้องพ่อไง
ผ้าคีริ้วห้องพ่อ
เออ เห็นเจ็ตตีนอยู่ในห้องอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่โดนลมตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ไม่มีลมตรงนี้ไม่มีลมเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วพี่น้องเร็วเว้ยเฮ้ยเร็วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหพร้อมปะเนี่ย
มาเร็วพร้อมนี่นี่ไง นี่เห็นไหม
เต็นท์
นี่
เครื่องครัว
นี่ไง
เก้าอี้
นี่ไง
พร้อม
เออ
มาสวัสดีทุกคนก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปแคมปิ้งกันวันนี้เราจะไปค้างคืนที่ไหน
ถูก ยังไม่ได้นึกเลยอ่ะก็ขับไปเรื่อยๆมืดตรงไหนกูก็นอนอ่ะไม่ครั้ง
สายแคมปิ้งแล้วฟังไฟแล้วอะไรหุงต้มอะไรตรงนี้เขาไหม
เออ ไม่มีลืม
ไม่ใช้
เออกิน
ไม่ใช่แล้วเขาจะหุงข้าวยังไงเขาจะใช้อะไรไล่ยุง
กินอาหารกระป๋อง
กินข้าวเซเว่น
โอเคงั้นปิดคลิปนี้เลย
ไม่ได้แล้วไม่ได้
เอายังไงเข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยนะก็ต้องบอกกันว่าเราไปเจอคลิปพี่นี้คลิปนี้มา
เศษผ้าเก่าๆพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นผ้าคีริ้วหรือผ้าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราเอาไปอบให้มันแห้งเนี่ยนะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันจะสำคัญกับคุณมากเลย ถ้าอยู่ในป่าเนี่ยนะ
อ่า
โอ
เขาเอากางเกงยีนมาทำเป็นเชื้อไฟในการเผาแทนถ่านเว้ยแล้วมันพกพาง่ายใส่กระปุกไปนิดเดียวเวลาเราจุดไฟจุดเตาจุดอะไรก็
้ เฮ้ย
อีกอย่างหนึ่งถ้ามันเปียกอ่ะมันสามารถติดไฟได้ไหมอันเนี้ย
นิดเดียว ติดได้
เออ
อ๋อ
ง่ายไง
เหมาะกับการเที่ยวป่าอย่างเรามาก
ถูกต้องเที่ยวป่าเออ backpacker เออวันนี้เราถึงจะต้องมาลองทำตามเขาดู
ใช่
ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าต้องขอบคุณพี่นี้ด้วยที่ทำคลิปนี้มาให้เราดูแต่ว่าตอนนี้เราขาดอะไรรู้ไหม
อะไร
ขาดเรือเพื่อน
เอาไปทำเฮียอะไรเรือยังไม่ต้องเอาเดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนเชื้อเฟิงเจาะจางเพิงก่อน
พี่ พี่นี้เขาใช้เป็นกางเกงยีน
ถูกเราก็ต้องหาเกงยีนไว้พี่น้องมีอยู่คนหนึ่งที่ชอบใส่เกงยีนไว้คุณ
อ๋อ
บังยี
กูเห็นแต่งใส่ยีนออกไปหาเด็กทุกวันเสาร์อาทิตย์เลย
<laughs> เออ อันดับต่อไปเราต้องไปหากางเกงยีนที่ต้องบอกกันนะว่าเราจะหาที่พ่อเขาไม่ใช้นะอย่าไปเอาที่บนลงบนเรามาใช้ไม่ได้นะ
คือเอาที่เขาไม่ใช้แล้วนะ
ต้องเอาที่อย่าให้เดือดร้อนชาวบ้านชาวช่องเขาไปเดี๋ยวไปดูกันไอ้ขอคงไม่ต้องขอหรอกเพราะว่าเราเราเรามีวุฒิภาวะแล้วเรามีจิตสำนึกพอไง
ก็ดูที่เขาไม่ใช้แล้วกัน
อ่าถ้าอันไหนไม่ดีอันไหนอะไรเราเราตัดสินได้เลยว่าคงไม่ใช้แล้วล่ะอะไรแบบนี้ไปไปดูกัน
ในลาวเนี้ย
เฮ้ยก็พูดอยู่ ว่าอย่าเอาบนราวนี่เราโดนด่ามาแปดปีแล้วนะอะไรที่อยู่บนชั้นคือไม่ได้เข้าใจไหม
เฮ้ยอันนี้ไม่อยู่บนชั้น
เขาทำร่วงหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยนี่ไงบนชั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มเลยยีนเต็มเลยยีนเต็มเลย
โอ้โหได้อย่างนี้นะเอาบอกเลยนะถ้าเอาไปนะบอกเลยยับกูยับ
บนนี้ไม่ได้เหรอนี่ตัวข้างล่างๆเหรอพ่อไม่ใช่ละมั้งไม่ได้ใส่หรอก
ไม่ได้เว้ยเฮ้ยไม่ได้
นี่ไง
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่บนชั้นอันนี้กางเกงผมด้วยนะเนี่ยเฮ้ยแต่ผมก็ใส่ได้อยู่นะตอน
เอานี่ไง ได้ไหม
ให้น้องใส่ดิ
นี้
ลองดิลองดิลองดิได้ไหม
รำลึกถึงความหวังเก่าๆใส่ได้เชื่อกูกางเกงมึงมึงก็ต้องใส่ได้ดิวะ
ใช่
ใส่แล้วมันจ้าบเชื่อกู
เออมันดูจ้าบ มันดูแบบดูแบบเท่อะ
นี่จ้าบ โอ้ยยอดเอ้ยหลวมหลวม
เฮ้ย ยังได้อยู่เฮ้ยใส่แล้วดูแบบวัยรุ่นเลยว่ะ
เออดูวัยรุ่นน่ะติดดุมดิไหนติดดุมดิ
ฮึบ
เขาบอกว่าถ้ามันมันคับให้นอนหงายแล้วติดกระดุม
จริงเหรอ
เออนอนหงายอ่านอนหงายอ่าแล้วก็ติดกระดุม
เออ
เอ๊เห็นไหม
ฮึบ
เห็นไหม
ฮึบ
ยึบ ยึบ
สมน้ำหน้ามึง แดกไม่รู้จักบันยะบันยัง
เอ๊ะ
เอ้ยพี่น้องไม่ได้
ไม่ขาดเห็นไหม
ไม่ขาด
แสดงว่าตัวนี้ใช้พ่อใช้งานอยู่
ยังใช้อยู่พอใส่อยู่พอใส่
แต่ที่ดูแล้วน่าจะมีตัวนี้ตัวเดียวเว้ย
ผ้าขี้ริ้ว
ใช่เพราะมันอยู่ที่พื้นโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้ไม่ใช้หรอก
ตูดก็ขาด
เออ
โอ้
ว้า อย่างนี้ชัวร์รับประกันพ่อไม่ด่ากูแน่นอนเพราะมันอยู่อย่างนี้
ใช่
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
นี่ถ่าย
เป็นหลัก
เป็นหลักฐาน
พ่อ
ฐาน
พ่อ
ไปเดี๋ยวเราเอาตัวนี้แหละไปตัดป่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการฉีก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 ใช่ไหม
ใช่แล้วม้วนแล้วเผาอีกนะ
แล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็เผาโอ้มันจะช้าตรงเผาเว้ยไปเดี๋ยวพี่น้องตัดเลย
ไม่ใช่ง่ายนะ
อุปกรณ์ในคลิปที่เขาทำก็มีเพียงถังสีเก่าๆยีนใส่เข้าไปใช่ป่ะเพื่อจะเผาแต่ต้องเจาะด้วยเพื่อไม่ให้มันมีแรงดันด้านในเยอะเกินไปแล้วพอเผาจนควันมันหมดใช่ป่ะก็เอามาเปิดดูมันก็จะได้เป็นถ่าน
มันก็จะกลายเป็นผ้าดำๆผ้าถ่าน
ผ้าเหมือนผ้าถ่าน อ่า
แต่มันไม่ไหม้ไม่กรอบ
มันไม่ไหม้นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่เหมือนเป็นการอบอะเนาะ
ถูกต้องมาลองดูกันก่อนเลยดีกว่ามาจัดการเลยพี่น้องเกงยีน
พี่น้องจัดการ
หรือ
ลื้อเป็นชิ้นๆแล้วม้วนให้พี่ยิ้มอ่ะพี่น้องเชะเฮ้ยกางเกงเปื่อยขนาดนี้
ใช่พ่อไม่ใส่หรอก
อึ๊บเอ้ยพี่น้องพลังช้างว่ะ
นี่
อึ๊บเอ้ยเอ้ยของตัว
ยังไม่ยิ้ม นี่
โอ้โหสี
เสียหมดแล้วเดี๋ยวพอเราเผาอ่ะมันก็จะแห้งไปคือขูดทิ้งออกให้หมดใช่ป่ะให้สะอาดที่สุดแล้วก็เอายีนเนี่ยใส่เข้าไป
เหมือนตามคลิปพี่นี้เป๊ะเลยเดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำได้ไหม
แค่เอามาม้วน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  เรียบร้อย
หมดแล้วเหรอ
เรียบร้อยเออ
แค่นี้ เหี้ยถังสีเบลเลอร์
แต่ว่าตัวแล้วเราจะขุดหลุมเผาตรงไหนอะ
เฮ้ยไม่ต้องขูดหลุมอังโล วางเข้าไปเลย
จริงเหรอ
เออคือมันเป็นหลัก การเดียวกับการเผาถ่าน
อันนี้คือนี่ กางเกงยีนที่เราได้มาแล้วนะคะ
เปลี่ยนซะ
จะเป็นสภาพแบบนี้อ่าแล้วก็กระป๋องสีพร้อมยัง
อืม นี่ไงได้แล้ว
ใช่แล้วแล้วก็
ทั้งหมดเหล่านี้เดี๋ยวมันจะถูกเผาหายไปเอง
เผาเอง
นี่
นะ
ใส่เข้าไปมัฟน้อยเทวะ
คืออันหนึ่งอ่ะใช้ได้นานมากเลยนะ
จริงเหรอจ๊ะ
อันหนึ่ง
ถ้าเราเผาไปเลยก็คือใช้ครั้งหนึ่ง
ก็พี่นี้บอกว่าอันหนึ่งอ่ะใช้เป็นปี
อืม จริงเหรอ
เออมาจุดงานเดียวแล้วก็หายเจออีกทีก็สิ้นปีพอดี
อืม เอานะพี่ยิ้มจะปิดนะ
ปิดเลย
แต่เธอไม่มองเศษฝุ่นฉันฉัน
แล้วก็เจาะเอากี่รู
รูเดียว
ตรงกลาง
อ๋อรูเดียวเลยนะให้อากาศมันออก
เพียงเท่านี้ป้องกันการระเบิดไงอ่ะเดี๋ยวมาไปเอาเตาเตาก่อนเรากำลังจะ
เราเอาถ่านลงเพื่อจะเอาถ่านไปเผาถ่าน
ทำไปทำเหี้ยอะไร
งงไหมน้องๆ
ตัว
ถ่านมีอยู่
ทำไมเราไม่พกถ่านอันนี้เข้าป่าไปเลยอะ
ไม่ได้
ได้
มันใหญ่
จุดยาก
มันหนักจุดยาก
จุดไฟยาก
ถ้าชื้นนี่จบเลยแต่ว่าพี่นี้เขาก็จะใช้เป็นแบบ
คุณเจ้า
ฟืน
เป็นฟืนเป็นไม้แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราคือต้องการความเร็ว
ไม่มี เราไม่มี
เราไม่มี
เรามีแต่เปียกๆเราก็เลยเอาถ่านไปเผาถ่านแทน
อืม
ยิ้มอะไรติดแก้ม
หอมจ้ะ ไหน
ข้างขวา
ตรงนี้เหรอ
เออแมลงเกาะ
ฮะ
ออกแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
ทำเพื่ออะไร
ออกยัง
โคตรคลาสสิก
อ๋อ
ยุงกัดหน้าผาก
เฮ้ยไอ้ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าไม่ได้แดกกูหรอก
คลาสสิกอีกแล้ว
ยุงกัดพี่น้อง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกัดเต็มหน้าเลย
ถ่ายที่เปลืองน้ำชิบหายคลาสสิกแหม
เมีย
เอ้
เมีย
เมียเอ้ยเมีย
ย
ยุงกัดเมีย
เมีย อะไรอะไร
อย่าแล้ว
อะไรอ่ะเอาละ
รอถ่านติด
รอถ่านติดแล้วเดี๋ยวเราเอาถังนี้นี่มันจะวางอย่างงี้นี่เห็นไหมเนี่ยการเผาถ่านไปแบบนี้
อ่า
นี่นะมาแล้วมาแล้วประกายไฟมาแล้ว
พี่นี้เขาบอกว่าต้องเผาไปจนกว่าควันสีขาวจะหมด
นี่ไงตอนนี้ด้านในร้อนเลยเห็นป่ะเห็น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 พุยผงพุยผงไหมพุยผง
โอ้มันพุ่งขึ้นมาเลยอะ
เออนี่ยัดแม่งเข้าไปนี่นะ อืม
มันพุ่งขึ้นมาเลยอะทุก
อย่าไปดมนะ
อืม
คนดูดิ
อืม
มันเหมือนแบบหม้อหม้ออบอะ
ควันควันจากสีระเหยเลยอย่าไปดมนะ
อืมตอนนี้ด้านในกำลังเกิดการเดือดแบบรุนแรงมากๆเห็นไหมถ้าเราไม่เจาะนะ
ระเบิด
บอกเลยว่าฝานี่กระเด็นถึงดาวอังคารไข่เทวดาอย่างแน่นอน
ใช่
หูทุกควันเห็นไหมว่าควันมันคนละสี
แรงดันข้างในเลย
แรงดันนี่ปูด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 หลักการเดียวกับการตีเหล็กเลยเนี่ยไฟร้อนแรงมาก
ข้างบ้านโทรเรียกดับเพลิงแล้วตอนเนี้ย
หายแล้วเข้าบ้านทั้งหมดเลยตอนนี้สังเกตว่าสีควันที่ขึ้นมาเริ่มที่จะเบาบางลงแล้ว หนีหนีแล้วหนีแล้วไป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  เด็กหนีแล้ว
ไอ้เหี้ยติดไฟเฉย กระป๋องติดไฟ
ด้านในด้านในด้านในมีแก๊สพุ่งออกมามันจะหามากเลยถ้าเปิดมาแล้วเกงยีนก็ไม่เหลือ
พลาดอะไรบ้าวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็ดูคลิปมาไม่จบเหมือนกันอ่ะไม่รู้ข้างๆเลยอ่ะ
หรือว่าข้างในไม่เหลือแล้วคือข้างในเป็นไฟไปหมดแล้วมันไม่ใช่การอบแล้วเนี่ยมันเป็นการไหม้แล้ว
ที่มันออกมามันคือแก๊สมันไม่มีทางที่ไฟมันจะลุกด้านในมันออกมาหาออกซิเจนมันถึงจะติดโอเคยี่สิบนาทีมาดูกันครับว่าเกงยีนจะเหลือดีหรือเปล่า
เฮ้ยพ่อมา
เผาถ่านเผาถ่าน
เอ๊ะพ่อดูพ่อดู
นี่
นวัตกรรมสุดล้ำพ่อบอกเลย
ผมทำถ่าน
อบอะไรเกงยีน
ถ่านเอากระยีนทำถ่าน
ใช่พ่อไม่เคยเห็นลองเกงยีนมาทำทานใช่ใส่เดินป่าเขารู้กัน
ได้ เออ ได้
มึงไปเอาเกงนี่ไหนมาเนี่ย
อะไร
ฮะ
ผ้าคีริ้วไง
ป้าคิวไง
ถ้าอยู่ในห้องพ่อไง
ป้าคิวห้องพ่อ
เออ เห็นเจตตีนอยู่ในห้องอ่ะ
อืม
เกงยีน
ไม่ใช่สัตว์เอ้ย
ทำไม
กูจะไปซักก็เดี๋ยวไปให้นายออนเขาปะที่วางอยู่ในห้องอะเหรอ
ไม่ได้วางอยู่ที่พื้น
ไม่วางอยู่ที่พื้น
ผ้าคีริ้ว
เออนี่เลือกมาแล้วบนชั้นไม่เอาเลยสักตัว
ผ้าคีริ้ว
แล้วมึงทำไมไม่บอกเยอะแยะไปไอ้ตัวนี้มันพอไปเก็บมาเนี่ย
ตุ่งตูดขาดหมดแล้วก็เห็นสภาพนี่คีริ้วชัดๆ
เออ เนี่ยก็เอามาตัดแต่งให้เอาไม่เชื่อพอใส่
อ่า
อ่ะลอง
ไม่ใช่แล้วมันโอ้โหไอ้สัตว์เลยแล้วมันจะมาแต่งได้ยังไงอะมึงไปฉีกมาแท้ขนาดนี้
ใส่ได้
heavy duty
อ่ะไม่เชื่อพอใส่ดู
อ่ะเดี๋ยวพ่อลองพ่อลองใส่
เออ
อ่ะพอพ่อ
ดูก่อนดิ
แต่ข้างหน้ามันก็เป็น
ลองใส่ดู
ผมว่ามันก็น่าจะใส่
ยีนอยู่นะพ่อ
ผมว่าน่าจะใส่ได้แหละ
ได้นะ
ตอนนี้มันกำลังมามึงไม่รู้เรื่องอุตส่าห์ไปรื้อมา
เอ้านี่เราอุตส่าห์เลือกที่ อยู่ที่พื้นแล้วนะเออ
ไม่ใช้ เออ เฮ้ย
เห็นไหม
มันก็เป็นกางเกงยีนนี่
พ่อสวมเข้าไปสิ
เออสวมข้อล่าง
เออ
สวมข้อล่างไป
สวมปุ๊บ
เอ
เออ
อ
เออ
ก็โอเคนี่
ก็โอเคพ่อ
ติดกระดุมพ่อติดกระดุม
เออ
เนี่ยก็โอเค
เฮ้ย
เห็นไหม
เลยพ่อ
ทุกคน
เท่ดีออก
เออนะหันหลังดิ
หันหลังหันหลังหันหลัง
หันหลัง ก็โอเค
เออก็โอเคพ่อ โอเค
โอเคนะ
มึงยังมาตลกกับกูไอ้สัตว์
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์ ก็มันก็นึกว่าไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช้กูจะไปวางในห้องน้ำตี
มันอยู่ที่พื้น
เออ
มึงไม่ใช่นิสัยแบบพ่อมึงไม่รู้หรอก
นี่บาลองซาก้านี่
สลัดสลัดด้วยสลัดพาพาม
ทำทำ
พามพาม
ทำทำ
ไอ้เหี้ยไม่สับกูตลกกับมึงไม่ออกแล้วนะมึงไปเอากูมาฉีกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเอาเอาออกก่อนเอาก่อนเอา
แล้วเนี่ยมึงเอาไปเผาหมดเลย
หมดแล้ว
นี่ออกก่อน
ไม่เป็นไรพ่ออย่างน้อยพ่อก็ได้ถ่านใช้ตลอดชีวิต
ใช่ นี่
มึงบ้าเปล่าเอาเกมไปเผาถ่าน
เขาฮิตกัน
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เดี๋ยวพ่อมีอีกไม่ใช้ไหมเดี๋ยวเผาให้หมดเลย
โอ้มึงยังมึงยังจะมาถาม
นี่เห็นบนชั้นอีกบานเลยนะเนี่ยไม่กล้าเอามา
ไปเอามาดิมึงไปเอามาดิ
เอ้าเฮ้ยพี่น้องพ่อบอก
โคตรพ่อโคตรแม่มึงกูพูดแดกว่ามึงไปเอามากูจะเอาส้นตีนกระทืบหน้ามึงไอ้สัตว์ ไม่ใช่ไหมมึงไปหยิบมา
เอ้าก็เห็นบอกกูไปเอาไปเอา
โอ้ไอ้เหี้ย เวลามึงจะทำคิดส้นตีนอะไรนะ เดี๋ยวมาคุยกูก่อนตัวนี้กูยังไม่คิดมึงนะถ้ามีตัวหน้านะ
อ่าฮะ
มึงมึงหนักนะ
เหรอ
มึงรู้ไหมว่าเนี่ยอายุมันเท่าไหร่ยุคมันอะ
ไม่ ไม่รู้ดิถ้ารู้ก็ไม่เผาหรอกใช่ไหมล่ะก็คนไม่รู้ไง
ไอ้เหี้ยต่อไปนี้มึงไม่ต้องเข้ามาใกล้ห้องกูนะเหี้ยอะไรมึงก็ต้องสั่งมึงทุกอย่างเลยนะว่าโอ้อย่างนี้ตัวนี้
ไอ้ยิ้มไอ้ยิ้มก็บอกหยิบเลยหยิบเลย
เวลาพ่อแม่ส่งให้เรียนก็ไม่เรียนโง่จริงๆ
ตอนนี้หายร้อนแล้วนะคะ
หายหายร้อนเร็วมากประมาณไม่ถึงห้านาทีมั้ง
เออแป๊บเดียวเองอะ เฮ้ยเฮ้ย มาลุ้นกันนะคะว่ากางเกงยีนเผากลายเป็นถ่านกางเกงยีนเนี่ย
<laughs> จะใช้ดีหรือเปล่า
มัน จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองจุดด้วยนะ
แล้วมันจะจุดไฟง่ายหรือเปล่าเออเขาบอกว่ามันจะจุดไฟง่ายมากเลยนะ
เอา
รอจุดไฟเลยเนี่ยผมรอจุดไฟเลย
อ่ะมา หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย
หยิบขึ้นมาดู
ร้อนไหม
เฮ้ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนผ้าเหมือนเดิมเลยอะเอาที่ที่มันไม่โดนลมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่โดนลมตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ไม่มีลมตรงนี้ไม่มีลมเร็วเร็วเร็ว
ไข่ผมยานปรึกษาอาจารย์ได้ไหมครับ
ไอ้มึงจุดจริงทำไมวะ ไฟไหม้หมดแล้ว อ๋อนี่ไงเป็นอย่างนี้เหรอ
อ๋อนี่ไงมันจะมีสะเก็ดนี้แหละมันเป็นแบบนี้แหละแล้วก็
เป่าเป่าเป่า
ไปที่พวก เฮ้ย
อ๋อ
แล้วมันจะเอาไปอยู่พวกพวกขุยขุยขุย
อ๋อเนี่ยติดแล้ว
ขุยไผ่ขุยอะไรเงี้ยพ่อ
เนี่ยติดแล้ว
เป็นเชื้อไฟได้ดีมาก
เออเนี่ยลองดูดิเนี่ยไม่ตกใจด้วยคนถึง
เหมือน
ทิมตาไม่ตกใจ
<laughs>
ของแท้
เมื่อเจ้านั่งสมาธิเป็นครั้งแรก เจ้าจะถูกลายล้อมไปด้วยอดีตอนาคตและก็ปัจจุบัน
ไอ้ใบไม้แห้งอะมาสุ่มๆก็คือติดเลย
เออใช่นี่ไงแล้วแล้วมันเป็นอย่างนี้เห็นปะ
เออมันมันไม่
เป็นอย่างขี้ถ่านขี้ถ่าน ใช่ไหม
พ่อทำอะไรอ่ะ
กู กูกูอนาถกับเด็กรุ่นใหม่
พ่อทำ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไม่เปียกน้ำพ่อ
ไม่เปียกน้ำเห็นไหมมันไม่เปียกน้ำ
มันไม่เปียกน้ำอ่ะเนี่ยอ่ะลองจุดดิพี่น้อง
หยุด
ติดเหมือนเดิม
ติดต่อได้เลย
เห็นเปล่า
เออเฮ้ย
พ่อถ้ากางเกงยีนปกติอ่ะมันไม่ติดน้ำไม่ไม่ไม่จุดไม่ติดแล้วนะเนี่ย
มันเหมือนมันมี มีมีน้ำมันมีอะไรไปเคลือบมันอ่ะ
นี่เห็นไหมติดต่อได้เลย
เลยอ่ะนี่นะพี่ยิ้มจะเอาลองมาจุดไฟจริงๆโดยแม็กกะไลท์
ถูกต้อง
อันนี้เราติดอยู่ในป่า
ตกลงมันเรียกแมกกาไลท์เรียกแมกนีเซียม
อันนี้แมกนีเซียม
แมกนีเซียม แม็กอะไรไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองจุดนะคะ
โดยใช้แม็กไลเนอร์ในการจุดนะครับ
เนี่ย <laughs> บอกเลยโจโฉก็โจโฉเหอะ เจอบัก
เจอโจเย็ดเข้าไปหน่อยเออ
อืม
เฮ้ย
เอ้ย ว่าเดี๋ยวค่อยส่งทีหลังก็ได้ใบไม้อะเอาให้ติดก่อน
นี่ติดแล้ว
ไหนอ่ะ
ยัง
นี่ติดแล้ว
ติดแล้วเปล่า
เนี่ย
อืมติดแล้ว
นั่นนั่นนั่นน่ะขี้ขี้ขี้
เนี่ยติดแล้ว
ฝอยๆอ่ะ
เห็นไหมโคตรง่ายเลย
เออมาแล้วมาแล้วรอดแล้วเรา
เออ เท่เหมือนสารคดีเลย
เห็นไหม ลุกง่ายปะ
อืมถ้าไม่มีเชื้อตัวนี้นะโอ้โหบอกเลยว่ายากนะ
เนี่ยขูดไปเถอะถ้าไม่มีเชื้อเนี่ยขูดไปเนี่ยเนี่ย
ใช่ปะ
เมื่อไรติดอ่ะเนี่ย
เออ
เนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เห็นไหมนี่ เป็นไง
มนุษย์ถ้ำมีไฟแล้ว
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า
ได้จริงจริงอ่ะหยิบมาให้ดูหน่อยตัว
เห็นไหม
นี่คือถ่านจากกางเกงยีน
อืม ถูกต้องนี่เห็นไหมนี่ได้ละเห็นไหม
แจ๋วจริง ดี
นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมและลุกง่ายเห็นปะ
ใช่
ลุกง่ายลุกง่ายมากเห็นไหมบางทีเราไปมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่มีน้ำมันพืชนะต้องไปเปิดน้ำมันเครื่องนี่เห็นไหมติดพึบเลย
เอาเบนซิน เดี๋ยวเผาไว้
ใช้ดีจริงๆครับโอ้โหขอบคุณ
พี่นี้ซื้อได้ซ่อมได้
พี่นี้ด้วยเราเอามาลองทำตามดูใช้ใช้ดี
สำหรับคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าวิธีนี้ work confirm
work จริงเห็นไหมลุกต่อหน้าต่อตา
ใช่ดีมากตบมือเย
เย้ ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไฟแช็กด้วยเจอใหม่
้
อี พีหน้าครับกับเทคนิคดีๆแบบนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
โอ้แม่งลุกจริงแม่งลุกปุ๊บเลย